สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมในช่องของช่างหนุ่มไวไฟอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาพ่นสีพื้น ที่ขัดไว้ เสร็จแล้วนะครับพ่นเฉพาะจุด เฉพาะแผลเฉพาะจุดครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน มีอะไรมากมายนะครับวันนี้แค่พ่นสีพื้นเฉยๆขั้นตอนการพ่นสีพื้นลักษณะไหนของผม เพื่อนๆจะได้ ได้ชมกัน โอเคครับดูไปก่อนนะครับ ถ้ามีงานอะไรที่แบบ ยากๆหน่อยก็จะ บรรยายให้ฟัง แต่นี่มันงานพ่นสีพื้นคงจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ก็ดูไว้ก็ดีเพื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ รู้หลักการว่าการทำงานของช่างสีเริ่มต้นจากไหนจบยังไง และขั้นตอนวันหนึ่งวันหนึ่งทำอะไร วันนี้ผมทำแบบเหมือนผมทำงานครับ เริ่มต้นจากการโพ้การขัด แล้วก็พ่นพื้นให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อนคนไหนอยากจะดูก็ ดูได้นะครับ ถ้าจะ ต้องการดูคลิปลักษณะไหนก็ สามารถทักมาผมได้ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะทำ เหมือนปกติ เหมือนผมทำงานในอู่ปกติครับ ผมก็จะเอาชีวิตประจำวันของผมลงไป โอเคครับ ดูไปก่อนนะครับ ไม่ต้องเบื่อกันไปไหน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กดให้กำลังใจผมด้วยนะครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดแชร์ผมด้วย ขอบคุณครับที่เข้ามาชม สวัสดีครับ